นี่คือเจ้า CB 500X นะครับที่เป็น Enduro นะครับสไตล์ตอนนี้นะผมก็ไม่ได้ขี่นานแล้วตอนเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นขี้เมี่ยงไปแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือเอามือจิดูเนี่ยเห็นไหม เอามือจิดูมันคลอนนะ เนี่ย แล้วเผลอๆผมยืนขี่เนี่ย มันปุดนะครับผมตกรถเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยเนี่ย ทรายดอยๆมันเจ้าเข้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสนะครับแล้วก็ จะเอามาทำสีตรงนี้ใหม่นะครับเพราะตรงนี้มันสีกับรองเท้าจนมันลอกหมดละนะครับ เดี๋ยวทำเขาสักหน่อยนึงนะไปดูข้างนู้นเหมือนกันอ่ะไปดูข้างนู้น ข้างนี้ก็เป็นน็อตขี้เมี่ยงกันครับเพราะว่าตอนที่ทำตรงเนี้ย คือรีบเร่งนะครับเพราะตอนนั้นต้องผมขี่ซ้อมทุกวันนะเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมรีบเร่งเห็นไหมใส่น็อตอะไรก็ใส่นะครับแต่ตรงนี้เป็นน็อตสแตนเลสติดตัวมันนะ อันนี้ผมเพิ่ม เยื้องหลังไปนิดนึงนะครับให้มันยกหน้าง่ายให้มันได้ balance ที่มันดีนะครับคือการขี่แบบ enduro เนี่ยมันต้องสั่งงานหน้าได้ค่อนข้างจะง่าย นะครับแต่ถ้ามัน เข้ามาอย่างเงี้ย ตัวเราจะไปกดหน้าเพิ่มนะครับทำให้การสั่งงานหน้ามีลำบากนะครับตอนนี้ถือว่าโอเคละจุด position ผมถือว่าโอเคละนะครับ จะทำการรื้อ ตอนนี้ที่ซื้อมาก็จะเป็น สีสเปรย์ นี่ฮะ Fastback อันนี้ก็55-60 บาทจำไม่ได้ ซื้อมาเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ กระดาษทรายขัดเหล็ก2แผ่น น่าจะพอฮะนี่เดี๋ยวขัดใหม่ ครับขัดพวกสนิมออกนะครับแล้วก็พ่นเข้าไป และที่สำคัญคือ น็อตตัวนี้ครับน็อตสแตนเลส4ตัวชุดนี้ตกอยู่46 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมคิด46 บาทนะครับเนี่ย เป็นสแตนเลสนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วกันนะ เราได้เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงสวยไหมนะ โอเค ถ้าผมไม่ถอดออกมาดูนี่ผมไม่รู้นะว่ากิ๊บเนี่ย มันจะหลุดแล้วครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมต้องเอาลวดหรือว่าตัวปริ้นตัวกริปตัวเนี้ยใส่เข้าไปใหม่ ดู จะขาดแล้วอ่ะ ดีนะให้เอามาลงมาดูก่อนเนี่ย ตัวนี้ ทำสีกัน พอดูได้นะเห็นไหม ได้เวลาพ่นสีแล้ว ผมจะพ่น2รอบรอบนี้ไปก่อน แล้วจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ จระบีเข้าไป นี่ หล่อเลี้ยงหน่อย บางๆ โอเค แล้วที่พักเท้าผมก็เสร็จแล้วนะครับ กับการใส่น็อตสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ น็อตแน่นทุกตัวแล้วนะฮะ โอเค ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ โอเคแข็งแรง เรียบร้อยฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ CB500x เอ็นดูโร่